สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้อยู่ในหัวข้อว่าการเรียนรู้ท่ามกลางสังคมที่หลอกลวงจากโคโลสีบทที่2ข้อที่8ถึงบทที่3ข้อที่4ท่านอาจารย์เปาโลเป็นห่วงพี่น้องชาวโคโลสีที่ข้างรอบข้างเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยค่านิยมผิดๆเช่นเดียวกับปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์เปาโลจึงบอกกับเขาบอกว่าเขาต้องระวังเล่ห์เขาต้องรากฐานลึกในพระเยซูคริสต์อย่าไปสนใจเพียงพิธีกรรมทางศาสนาประการที่3ท่านบอกว่าต้องร้อนรนอยู่เสมอสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ในโคโลสีบทที่3ข้อที่1บอกว่า ถ้าท่านรับการชุบให้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วจงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่คือประทับ ข้างขวาของพระเจ้าคำว่าแสวงหา เซเทโอเนี่ยนะครับหมายถึงการหาและการนมัสการตามภาษาฮีบรูเนี่ยนะครับถ้าเป็นธรรมเนียมของฮีบรูก็คือการนมัสการพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเราถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราหา นมัสการพระเยซูคริสต์แทนที่จะไปนมัสการสิ่งอื่นบางคนบอกว่าเราไม่ได้นมัสการพระอื่นเลยเรานมัสการแต่พระเยซูคริสต์แต่อย่าลืมนะครับในพระคัมภีร์ โคโลสีในตอนท้ายก็บอกว่าบางครั้งเรานับถือรูปเคารพคือความโลภนั่นเองบางครั้งเราไม่ได้ไปกราบไหว้รูปเคารพที่เป็นรูปตัวตนแต่พระคัมภีร์บอกว่าบางครั้งเราก็ไหว้รูปเคารพนั้นโดยความโลภปัจจุบันนี้เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้เยอะเกินไป คำคำนี้นะครับคำว่าแสวงหา ใช้คำเดียวกับมัทธิวบท6ข้อ33เซเทโอเนี่ยนะครับ มัทธิวบท6ข้อ33เราคงจำได้บอกว่าท่านหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้คำว่าแสวงหาในที่นี้ก็คือเอาพระเจ้าไปเป็นที่หนึ่งให้พระเจ้ามาก่อนและเมื่อเอาพระเจ้ามาก่อนก่อนสิ่งอื่นไม่ได้หมายความว่าอย่างอื่นเราไม่ได้หานะครับสิ่งของในโลกนี้เราก็ต้องหาเหมือนกันเพียงแต่ว่าสำคัญที่สุดคือเอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งชีวิตของเรา ในโคโลสีบท3ข้อ2บอกว่าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในแผ่นดินโลกคำว่าเอาใจใส่ในที่นี้น่าสนใจมากนะครับในภาษาเดิม phroneo ซึ่งหมายถึง to exercise the mind หมายถึงบริหารจิตใจคำว่าเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนหมายถึงฝึกฝนจิตใจของเราฝึกฝนอย่างไรฝึกฝนหมายถึงจะต้องฝืนบ้างจะต้อง เรียนรู้จากการที่จะไม่ไปตามความรู้สึกของเราตามใจของเรา บางครั้งเนี่ยนะครับเราไม่พอใจอะไรบางอย่างเราอธิษฐานขอพระเจ้าให้ทำลายนั่นทำลายนี่นะครับซึ่งสิ่งนั้นไม่ถูกต้องครับเราเองติดตามพระเจ้าเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้อะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องบนอะไรคือสิ่งที่อยู่ในโลกนี้สิ่งที่อยู่เบื้องบนคือสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง สิ่งที่อยู่ในโลกก็คือ หลายหลายอย่างที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองความสนุกสนานความสุขสบายนะครับแบรนด์เนมต่างๆที่เรามีอยู่บางครั้งเราใส่ใจกับมันมากจนเราเองจะต้องจัดการกับมันครับพระคัมภีร์ในข้อที่3บอกว่าเพราะท่านได้ตายแล้วขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์บอกว่าเราตายแล้วตายแล้วหมายถึงอะไรครับหมายถึงตายแล้วครับไม่มีชีวิตและชีวิตของเราซ่อนไว้กับพระคริสต์ดังนั้นเองเมื่อเราตายแล้วชีวิตของเราซ่อนไว้กับพระคริสต์เราก็ต้องพระคัมภีร์ในข้อ4บอกว่าเมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านปรากฏในเวลานั้นท่านจะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วยพระคัมภีร์ต้องการให้เราตายแล้วก็คือ ไม่ได้ทำตามใจของเราแต่พระคริสต์ทำตามที่พระคริสต์ทรงประสงค์ก็คือแสวงหาพระองค์และให้ชีวิตของพระองค์อยู่ในชีวิตของเรานั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์จากเราครับการร้อนรนอยู่เสมอไม่ได้หมายถึง พิธีกรรมทางศาสนาหรือกิจกรรมแต่หมายถึงชีวิตที่แสวงหาพระเจ้าและทำตามคำของพระองค์อยู่เสมอการร่วมกิจกรรมในคริสตจักรอยู่เสมอไม่ได้หมายถึงการร้อนรนนะครับ นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคือการแสวงหาเอาใจใส่ต่อน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ขอพระเจ้าอวยพรครับ